สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าร้านถุงสตังค์กาแฟนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนโคกวัดจังหวัดบุรีรัมย์ตรงโค้งเลยนะคะ จุดสังเกตง่ายๆ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ร้านนี้จะมีเมนูไหนแนะนำเป็นเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดกัน
ไม่ไปหรอกขายเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
ร้านประจำเอ็มใช่ไหม
มากินกันที่นี่กันแล้ว เราไปทำงาน
แม่ค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อจวงค่ะ
อ๋อ พี่จวง
ค่ะ
เมนูที่เขาซื้อบ่อยแนะนำนะคะเมนูแนะนำ
เมนูแนะนำส่วนมากน้องที่นี่ก็จะกินชาเขียวมะพร้าวนมสดเยอะกัน
อืมแล้วก็โกโก้ผสมมอคค่า
แล้วก็ เหมือนมอคค่าปั่นอะไรแบบนี้จ้ะ
โกโก้
โกโก้ผสม น้องๆจะมากินประจำตลอดเลย
เดี๋ยวเอากลับบ้านได้ไหมคะกลับบ้านสอง
ได้ บ้านสองนะ
กินตอนนี้หนึ่ง เออเอาโกโก้สองนะคะโกโก้มะพร้าวนมสดสองกลับบ้าน
จ้ะ จ้ะ
ลืมว่าเอ็มสั่งแบบนั้น
มา6 ปีแล้วค่ะ
ขายมา6 ปีแล้วแสดงว่าเอ็มกินมาตลอดเลย
ค่ะ <laughs>
นี่ได้แล้วนะคะชาเขียวมะพร้าวนมสด
ชาเขียวมะพร้าวนมสดนะคะ
ค่ะ
นะคะ อันก็จะเป็นโกโก้สองแก้วเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นโกโก้มะพร้าวนมสดนะคะ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิด7 โมงเช้าค่ะ
แล้วก็ปิดกี่โมงคะ
ปิด6 โมงค่ะ
6 โมงเย็น
จ้ะ6 โมงเย็น
เอาไหม
อืม
เอาอีกแก้วไหม
เพิ่งมาตอนเมื่อกี้
เอาอีกแก้วไหมคะ
พี่เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
อ่าไอ้ชอบ
ชาเขียวมะพร้าวนมสด
เออมีเปลือกมีอะไรเดี๋ยวสมมติเปลือกแต่จะง่วงไหมนะเอ้ยจะมีไหมเอาก็ไม่รู้
ค่ะมีเผือก เผือกก็มีแคนตาลูปก็มีจะมีหมดทุกอย่างเลยค่ะที่แล้วแต่เราจะเลือก
เป็นไอ้รถเราจะชอบกินเปลือกไงแต่เอ็มกินใส่หมด
ดูกุ้ง